เราตั้งสมาคมผู้ปลูกอินทผลัมขึ้นนะครับพวกเราคนที่เราทำกันเนี่ยเราพยายามผลักดันเพื่อที่จะ
ครับ
เรียกว่า เพิ่มรายชื่ออินทผลัมเนี่ย ให้ไปอยู่ใน
ครับ
list เพื่อที่จะส่งออกได้ใน ประเทศเป้าหมายที่เราอยากไป เช่นจีน
ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตถามพี่นุในเรื่องสมาคมแล้วกันเลยพี่ว่า
ครับ
ณวันเนี้ยอินทผลัมในการจัดตั้งสมาคมเนี่ย วันเนี้ยเดินทางไปถึงจุดไหนแล้วครับพี่ที่จะผลักดันเป็นพืชส่งออก
เอาอย่างนี้ ทุกวันนี้ณวินาทีนี้คือตอนนี้เรื่องมันไปจบที่กระทรวงเกษตรแล้วกระทรวงพาณิชย์ลงมาเกษตรร่วมกันเนี่ยนะเพื่อที่จะ
ครับ ครับ
ทำข้อตกลงทำข้อกำหนดทำหลายๆเรื่อง
อืม
เพื่อที่จะ แต่นี้ยื่นไปแล้วในประเทศจีนในประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
ครับ
นะครับ
ครับ
ของกระทรวงเกษตรณวันนี้ผมกับกระทรวงเกษตรเนี่ย
ครับ
เพราะว่าเราทำงานร่วมกัน เพราะว่ากระทรวงเกษตรเขาก็ต้องการข้อมูล
ครับ
ว่าอินทผลัมเนี่ย
ครับ
มันมีการดูแลมันมีอะไรแบบไหนมีสุขอนามัยแบบไหนมันมีอะไรแบบไหนหลายๆอย่าง
อ่า ครับครับ
กำลังทำมั่นใจว่า
ครับ
ใน ฤดูกาลนี้มันไม่ทันอยู่แล้วเพราะอินทผลัมมันจะหมดแล้ว ในฤดูกาลหน้าเนี่ยจบแน่นอน
ครับ
ผมมั่นใจว่าภายใน
ก็คือ
3-6 เดือนนี้จบ ครับ มี list รายชื่อในการส่งออกได้ โดยเฉพาะประเทศจีน
โอเค ครับอันนี้เป็นเรื่องใหม่คือต้องพูดกับพี่นุอย่างนี้ว่าผมเคยเขียน ลงไปในเพจว่าณปัจจุบันเนี่ย พืชที่เขาเรียกพืชส่งออกจากไทยเข้าจีน22ชนิดเนี่ย ไม่มีอินทผลัมอยู่ในลิสต์รายชื่อ
ที่ผ่านมาเนี่ย ผลไม้
ซึ่ง
ไทยที่สามารถเข้าจีนเอาจีนก่อนนะ เข้าจีนได้เนี่ย
ครับ
มันมีแค่ 22 ชนิด
ครับ ใช่ครับ
แต่เรากำลังเอาอินทผลัมเข้าไปชนิดที่23
โอเคครับงั้นผมจะต่อว่าทำไมผมถึงเขียนลงเพจเมื่อไม่นานมานี้ว่า
เราผลักดันอยู่
อินทผลัมเนี่ยณวันนี้ ยังอยู่ในขั้นตอนในการส่งรายชื่อไปซึ่งเดี๋ยวทางจีนเนี่ยก็ทาง
ครับ
GACC เขาก็จะต้องมาตรวจสุขอนามัยพืชมีข้อกำหนดอะไรว่ากันไปอันนั้นคือเรื่องของการดำเนินการ
ตอนนี้กรมวิชาเกษตรเขากำลังเข้มข้นที่ทำอยู่
ครับ
ณวันนี้ผมกำลังส่งข้อมูลก็คือทำงานร่วมกันว่าเขาต้องการอะไรเราก็ทำ
ครับ
paper ทำเอกสาร
อ่า
document
ครับ
ต่างๆเนี่ยทำร่วมกันอยู่
ครับ
ครับ
ครับ ทีนี้มันที่ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าที่เขียนเรื่องนี้ลงเพจด้วยเพราะว่ามันมีบางกลุ่มที่ ไปบอกให้คนปลูกโดยเฉพาะทางภาคอีสานเนี่ย บอกว่าเดี๋ยวปลูกเลยอินทผลัมเนี่ย เดี๋ยวจะไปส่งจีน ซึ่งเราพูดตรงๆว่าชาวบ้านเขาก็ไม่รู้ไงพี่ว่าเฮ้ยส่งออกเนี่ยมันต้องมีข้อกำหนดมีการเสนอรายชื่อไปซึ่งตรงนี้ก็เลยจะมาอธิบายให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังอยู่ว่าณวันนี้ทางอาจจะที่ไม่รู้ บอกคือทางสมาคมอินทผลัมเนี่ย กำลังอยู่ในขั้นตอนดำเนินการเพื่อยื่นเรื่องส่งไปจีน ซึ่งก็คาดว่าไม่น่าจะเกิน 6 เดือน อาจจะได้คำตอบที่ชัดเจนว่าโอเคละถ้าไปจีนได้ก็ถือว่าเป็นโอกาสหนึ่งของผู้ผลิตอินทผลัมของประเทศไทยที่จะมีช่องทางในการส่งออก แล้วส่วนอย่างพวกมาเลเซีย
ผม
พวกฟิลิปปินส์พวก อินโดนีเซียเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรามี FTA หรือข้อตกลงทางการค้ากับทางเขาหรือเปล่า นะครับ
อันนี้เราทำพร้อมกันไปเลย ตอนนี้เราทำพร้อมแล้วส่งพร้อมกันไปหมด
อ๋อโอเคครับ